สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการดวงประจำเดือนนะคะกับนกแก้วสาวน้อยยิปซีนะเราก็จะดูดวงรายเดือนแบบ Pick a Deck กันก็จะมีทั้งหมดห้า deck เลยนะคะทำใจให้สงบเนาะแล้วก็เลือก deck ที่คุณชอบเดี๋ยวนกแก้วจะแนะนำ deck ต่างๆให้นะคะอันแรกก็จะเป็น Harmonious Illu Sun นะคะ Spirit Song นะคะ Spirit Song เสียงเสียงของจิตวิญญาณเสียงเพลงของจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้นะคะก็มีทั้งหมดห้ากองเนาะเราก็เลือกกองที่เราชอบที่สุดนะเออทำใจปล่อยวางแล้วก็เลือกหลังจากนั้นเราก็มาดูทีละ deck กันนะว่าดวงของคุณประจำเดือนนี้เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะอ่ะเริ่มเริ่มจาก Harmonious ก่อน
นะคะ
ค่ะเริ่มแรกนะคะไพ่ของคุณเนี่ยในลักษณะของดวงเดือนนี้มีเรื่องให้ถูกใจมีเรื่องที่ต้องกังวลมีเรื่องที่ต้องให้คิดมากและจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายไม่ค่อยมีใครเห็นอกใจดวงบริวารของคุณค่อนข้างเสียขอความช่วยเหลือกับใครก็ไม่ค่อยจะมีใครเนี่ยให้ความช่วยเหลือสักเท่าไหร่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกเรื่องการเงินด้วยทำงานทำเงินหรือให้ใครยืมตังค์หรือลงทุนลงแรงอะไรไปก็จะได้รับความสูญเปล่านะคะก็ก็คือขาดทุนหลอกเสียทรัพย์นะหรือถ้าเกิดลงทุนทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะเจ๊งได้อันนี้ก็ต้องระวังให้มากๆแล้วคนในครอบครัวเนี่ยก็จะนำความเดือดร้อนมาให้ด้วยนะคะแทนที่เราจะไปขอความช่วยเหลือเขาเนี่ยเขากลับมาทำความเดือดร้อนให้กับเราแทนนะคะเราจะต้องพึ่งตนเองเท่านั้นแล้วก็ให้ระวังว่าสิ่งต่างๆเรื่องเก่าๆหรือเราทำอะไรไว้โดยที่เราไม่ยั้งคิดหรือไม่มีสตินั้นในตอนนั้นน่ะมันจะเป็นปัญหาติดตามตัวเราทำให้เรามีความเครียดมีความวิตกกังวลว่าเออฉันไม่น่าทำเลยพอทำแล้วก็มีปัญหาติดตัวมาบางคนอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาลงทุนพอลงทุนปุ๊บมันเจ๊งมันขาดทุนกลายเป็นว่าคุณเป็นหนี้โดยเปล่าประโยชน์นะคะอะไรประมาณนี้นี่คือยกตัวอย่างเนาะส่วนเพื่อนฝูงบริวารต่างๆนะคะก็โอเคถ้าใครทำงานประจำเนี่ยก็จะมีเพื่อนที่ค่อนข้างโอเคเลยสามารถปรึกษาหารือได้แต่ว่าให้ระวังเรื่องการเสนอความคิดเห็นที่อาจจะขัดแย้งกันบ้างแต่มันไม่ได้รุนแรงอะไรไพ่แนะนำว่าให้ใช้เหตุและผลในการพูดคุยกันเพื่อที่จะได้งานออกมาเนี่ยที่สมบูรณ์แบบช่วยกันทำงานให้มันออกมาดีมากกว่าที่เราจะเถียงข้างๆคูๆนะแล้วก็อย่าเพิ่งโลภมากอย่าทำอะไรอ่าอย่าทำอะไรเวอร์วังอย่าทำอะไรใหญ่ๆคือฉันจะต้องทำให้มันเวอร์วังไว้ก่อนอะไรเงี้ยอย่าเลยอย่าทำนะคะมันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะแย่แล้วก็มีปัญหาเนี่ยติดตามตัวคุณซะมากกว่านะ ในส่วนที่สิ่งที่ต้องระวังนะคะในเดือนนี้นะก็จะมีไพ่เก้าดาบสิบถ้วยแล้วก็ไพ่เสรงสิ่งที่ต้องระวังมากๆก็คือเกี่ยวกับระบบการนอนอาจจะนอนนอนไม่ค่อยหลับนอนน้อยนอนแป๊บนึงก็ตื่นแล้วก็หลับยากอะไรประมาณนี้นะคะมีเรื่องให้คิดแล้วก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองสักเท่าไหร่มัวแต่ทำนั่นทำนี่ทำเพื่อคนอื่นนะทำเพื่อคนอื่นมากไปจนไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเนาะไพ่ก็จะแนะนำว่าให้คุณหันกลับมามองตนเองบ้างดูแลตนเองบ้างใส่ใจตนเองบ้างนะคะแบ่งเวลาให้เป็นประมาณนี้มากกว่านะ โอเคต่อไปแล้วก็มาเริ่มไพ่กองที่สองนะคะไพ่โจ สำหรับใครที่เลือกไพ่กองนี้นะคะหากคุณวางแผนหรือวางแผนจะไปไหนจะเดินทางไปไหนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะคะแต่ก็ควรที่จะเซฟเงินด้วยบางทีอาจจะใช้จ่ายไปกับการเดินทางซะหมดก่อนอะไรแบบนี้หรือให้ระวังว่าเงินอาจจะหายกลางทางนะก็ต้องพยายามดูแลสินทรัพย์สินที่มีค่าของตนเองเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะไม่งั้นเนี่ยอาจจะหายได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะแต่โดยรวมเรื่องการเงินเนี่ยมองว่าไม่เป็นปัญหาคุณค่อนข้างจัดการได้ว่าควรจะใช้เท่าไหร่ดูแลอย่างนั้นอย่างนี้สักเท่าไหร่นะคะตัวเรื่องของครอบครัวของคุณเนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือมีดวงที่ผู้ใหญ่จะมาอุปถัมภ์คุณด้วยนะคะคนที่อายุมากกว่าคุณเพื่อนร่วมงานก็ค่อนข้างโอเคเลยสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยน่าจะเป็นระบบขับถ่ายระบบภายในนะคะบางทีเราอาจจะนอนดึกเกินไปไม่ค่อยใส่ใจตนเองไม่ค่อยดูแลตนเองก็จะมีขอบตาที่ช้ำผิวหน้าที่แห้งเหี่ยวนะคะหรือทานอาหารที่ไม่ค่อยมีสรรพคุณบำรุงผิวหนังสักเท่าไหร่เราอาจจะแบบกินมะเขือเทศมากขึ้นกินแตงกวามากขึ้นแครอทอะไรพวกนี้ก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณเราได้นะคะคุณค่อนข้างที่จะทำในเรื่องของมีค่ากับตนเองมากเลยดูดูเหมือนประมาณว่าถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภการงานการเงินอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะขึ้นดีนะคะเออก็ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ทีนี้ทีนี้เราจะมาดูว่าภายในภายในเดือนนี้เนี่ยจะมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะได้ไพ่เจ็ดดาบ Temperance แล้วก็ Devil นะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือระบบภายในให้มากๆเลยในเรื่องของลำไส้อาหารการทานอาหารนะคะให้ระวังเรื่องการทานอาหารที่รสจัดหรือทานอาหารที่บางครั้งก็เผ็ดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือกระเพาะปรับตัวไม่ทันนะคะจากที่เคยทานอาหารอ่อนๆก็ไปทดลองกินอาหารเผ็ดๆโดยที่ตนเองไม่เคยกินมาก่อนอะไรเงี้ยก็อาจจะแย่ต่อลำไส้ด้วยหรือตนเองอ่ะเพิ่งจะหายป่วยมาแล้วยังไม่ทันหายดีก็ไปลองทานอาหารอะไรที่ผิดสำแดงหรือป่วยอยู่ก็ไปทานอาหารอะไรที่ผิดสำแดงแก่ตนเองแล้วทำให้อาการหนักขึ้นอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะต่อไปเราก็มาดูกองไพ่อีลูนะคะสำหรับใครที่เลือกกองอีลู สำหรับใครที่เลือกกองนี้นะคะ เรื่องการเงินของคุณจะโชคดีมากๆเลย มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภแล้วมีคนมาอุปถัมภ์นะคะ อาจจะได้รับโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ ด้วยความเสน่หานะ แต่ว่าให้ระวังว่าคนภายในครอบครัวหรือบริวารของคุณเนี่ยจะต้องการความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะต้องได้ช่วยเหลือเรื่องการเงินกับพวกเขานะคะ แต่ตัวคุณไม่ได้มีปัญหาหรือเดือดร้อนเรื่องการเงินนะ แต่ว่าคุณจะต้องดูให้ดีว่าคนที่มายืมตังค์คุณนั้นไว้ใจได้ไหมสมควรให้ยืมหรือเปล่า หรือถ้าให้ไปแล้วเนี่ยอาจจะถูกหลอกหรือเขาก็ไม่คืนตังค์อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องดูให้ดีนะ แล้วก็เรื่องสุขภาพเนี่ยให้ระวังมากๆเลยก็คือเรื่องของระบบภายในกระเพาะนะคะเออโดยเฉพาะเรื่องของอวัยวะเบื้องล่างนะ บางคนอาจจะแบบอันเยี่ยวมากเกินไป หรือบางคนก็ไม่ค่อยดูแลเรื่องทำความสะอาด หรือเราคิดว่าล้างแค่น้ำเปล่าก็พออะไรเงี้ยจะต้องค่อยๆเช็คก็ค่อยๆล้างให้ดีนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะ ส่วนเรื่องเพื่อนร่วมงาน หรือว่าบริวารคนอื่นๆที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเนี่ยต้องระวังที่สุด เขาจะสร้างเรื่องปวดหัวให้กับเรา หรืออาจจะมีเรื่องที่ต้องมาถกเถียงกันเรื่องความถูกความผิดว่าใครถูกใครผิด หรืออาจจะถูกใส่สีใส่ความอันนี้ก็ต้องระวังให้มากๆนะคะ พยายามเข้าหาผู้ใหญ่ที่เป็นเพศเพศชายให้มากๆนะคะ อันเนี้ยเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจเป็นผู้ชายก็ได้หรือเป็นเพศชายก็ได้นะคะ แต่ถ้าผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิงเราไม่นับนะ ให้เข้าหาพวกเขานะคะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายนะ เขาจะคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุน แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรที่ดีนะคะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ผิด เราก็จะมีเหตุและผลทำให้เขาเนี่ยมา support เราได้ด้วยนะคะ ก็ระวังเรื่องคำพูดก็แล้วกัน แล้วก็คิดให้เยอะๆก่อนจะพูด แล้วก็ระวังเรื่องนึงเรื่องคิดไปเองนะคะ เรื่องมโน เรื่องคิดไปเอง เรื่องที่เพ้อฝันว่าคนนั้นจะทำไม่ดีกับเรา คนนี้จะทำไม่ดีกับเรา คือบางทีอ่ะอยากแนะนำว่าเราควรที่จะถามไปตรงๆ หรือถามคนรอบข้างด้วย ไม่ใช่เอะอะคิดไปเองอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดมากกว่าฝ่ายถูกนะคะ ต่อไปสิ่งที่ต้องระวังนะในเดือนนี้ ได้ไพ่สองถ้วย ไพ่สังฆราช แล้วก็ไพ่หกเหรียญนะคะ ระวังเรื่องการใช้เงินตามอำเภอใจซะมากกว่า ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน แต่ถ้าคุณใช้เงินมากเกินไปมันก็ไม่ดีถูกไหมไพ่ก็จะเตือนประมาณนี้ค่ะ แต่เรื่องสุขภาพก็ไม่มีอะไรที่เป็นเป็นห่วงน่ากังวลที่มากเกินไปนะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาเริ่มกองที่สี่นะคะ ไพ่ซันนะ ค่ะดวงเดือนนี้สิ่งที่ต้องระวังให้มากๆก็คือเรื่องของสุขภาพอาจจะมีเกณฑ์ป่วยนะคะหรือมีความรู้สึกช็อกหยุดนิ่งหมดสติหรือเป็นลมได้โดยที่เราเนี่ยไม่ทันได้ระวังตัวชนิดว่าหน้ามืดโดยที่เราไม่รู้อิโหน่อีเหน่เลยว่าทำไมนะคะหรือให้ระวังเรื่องการเงินที่อาจจะช็อตก็ได้นะคะเรื่องการงานที่อาจจะช็อตมีเรื่องที่แบบว่าเออให้ระวังความวู่วามในเรื่องของการใช้เงินที่พอใช้ไปปุ๊บเราต้องมีความรู้สึกเสียดายว่าเออไม่น่าใช้เลยใช้ไปแล้วเกิดปัญหาทีหลังนะแล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่คุณอยากจะทำให้มันสำเร็จสิ่งที่คุณปรารถนาคุณอยากจะลงทุนหรือทำอะไรมาเนิ่นนานแล้วแต่มันยังไม่สำเร็จสักทีเดือนนี้ยังไม่ได้สำเร็จนะคะยังต้องพยายามทำต่อไปก่อนดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาเข้ามาอุปถัมภ์คุณอยู่นะช่วยอะไรได้บ้างแต่ไม่ได้มาก ก็ก็ดีกว่าไม่มีใครมาช่วยเลยนะคะแล้วก็เรื่องที่คุณอยากให้สมหวังมากที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นจริงได้นะถ้าใครที่เป็นผู้หญิงแล้วอยากจะมีบุตรอยากจะมีครรภ์อะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะสมปรารถนาได้เช่นเดียวกันในเดือนนี้นะคะหรือถ้าเป็นผู้ชายอยากจะให้ภรรยามีบุตรก็เป็นไปได้หรือ แผนการที่แผนการที่เราบ่มเพาะไว้อะไรบางอย่างอยากจะให้มันสำเร็จเออมันเหมือนเป็นลูกของเราอะแผนการอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เหมือนลูกของเราเนี่ยอยากจะให้มันคลอดออกมาอยากให้มันสำเร็จผลก็มีโอกาสที่ดีที่เดือนนี้จะสำเร็จผลอย่างดังใจหวังนะคะเรื่องการเงินเนี่ยต้องระวังให้มากๆอันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนที่สุดเลยค่ะต่อไปเรามาดูนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนเนาะสามใบและไพ่อะไรบ้างมีไพ่ห้าเหรียญเจ็ดไม้แล้วก็ Judgment นะคะสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของการทำบาปนะคะดูเหมือนว่าเดือนนี้จะมีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องอยากทำบาปเหลือเกินนะคะอาจจะเป็นเรื่องของกลโกงอะไรก็ก็สักอย่างที่ไม่ใช่เรื่องดีๆอ่ะไม่ใช่เรื่องของความดีอ่ะเป็นเรื่องของความถูกผิดอ่ะเราจะต้องทำผิดเราจะต้องทำบาปเราจะทำเพื่อการเห็นแก่ตัวของเราไพ่อย่าเตือนว่าถ้าคุณล่ะได้ทำไปแล้วอ่ะคุณจะต้องติดหนี้ติดหนี้กรรมนะคะไม่ใช่ติดหนี้เรื่องเงินนะติดหนี้กรรมถ้าคุณได้ผลประโยชน์จากการทำบาปในครั้งนี้คุณจะต้องได้ชดใช้ในสิ่งที่คุณโกหกหรือทำบาปในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่าสองเท่าแน่นอนนะคะอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเพราะถ้าเวลานั้นมาถึงคุณจะระลึกได้เองว่าคุณควรจะทำมันไหม คุณควรที่จะลงมือกระทำหรือเปล่านะคะคิดให้ดีนะคุณยอมที่จะเป็นฝ่ายสูญเสียในครั้งนี้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้กรรมหรือคุณจะยอมเป็นหนี้กรรมแล้วชดใช้ในคราวหน้าสองเท่าบอกไว้ก่อนนะว่าการชดใช้มากกว่าที่ได้มาเนี่ยเป็นอะไรที่แย่กว่าเราสูญเสียไปในครั้งนี้นะเอออันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะคะ อ่ะสุดท้ายใครที่เลือกกอง Spirit Song บ้างเราก็มาดูกันนะว่าเออดวงเดือนนี้ของคุณจะเป็นเช่นไร ดวงเดือนนี้ของคุณค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสพอสมควรนะคะมีเรื่องให้วุ่นวายใจไม่พอแถมมีคนจ้องจะตลบหลังมีคนจ้องที่จะจิกกัดคุณด้วยนะคะแล้วก็มีความพยายามที่จะเล่นงานคุณนะคะถ้าใครทำงานประจำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะถูกไล่ออกเช่นเดียวกันนะเออเพราะฉะนั้นถ้าใครทำผิดอะไรไว้เนี่ยก็ต้องรู้ตัวและพยายามแก้ไขให้ทันก่อนนะถ้าแก้ไขไม่ทันก็มีเกณฑ์ที่จะเสียงานได้เช่นเดียวกันด้วยดวงเดือนนี้ของคุณสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือของมีคมนะคะเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดมีการบาดเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าโดนแหละนะคะของมีคมต่างๆนานาระวังเรื่องของผิวหนังด้วยนะคะอาจจะเรื่องของ skin เนี่ย skin ทุกอย่างเลยของเรานอกจากจะโดนของมีคมแล้วก็ระวังเรื่องของการโดนแดดที่บางทีเราอาจจะโดนแดดเผาเออหรืออาจจะแพ้ผลิตภัณฑ์อะไรหลายๆอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวหรืออาจจะแพ้อะไรสักอย่างอาจจะไปอาบน้ำแล้วก็แพ้น้ำก็ได้นะคะต้องดูแลให้ดีๆเนาะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางด้วยนะสำหรับใครที่ว่างงานใช่ไหมอยากจะเดินทางไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะแต่จะได้งานไหมก็ต้องมาลุ้นกันเนาะแต่ว่าคู่แข่งค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะเออแต่ว่าเดือนนี้ถึงแม้ว่าคุณดวงคุณจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็จะมีโชคลาภเข้ามาเล็กน้อยนะคะพอให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออมีโชคช่วยอยู่สำหรับใครที่มีความดีอยู่กับตัวค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเราบ้างนะไม่ใช่ว่าเขาจะปล่อยให้เราทุกข์ตกระกำลำบาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียวก็ไม่หรอกแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราหลุดพ้นทุกข์ได้ก็คอยแบบช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเออให้เราไม่รู้สึกแย่จนเกินไปนะคะทีนี้มาดูสามใบสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนสามใบนะคะก็จะมีคิงก็จะมีม้าน้ำมีตัวกระรอกกระรอกหรือตัวนาควะอ่ะตามนั้นแหละแล้วก็นกนะคะอ่ะถ้าอยากจะเตือนว่าถ้าเกิดว่าคุณทุกข์คุณมีเรื่องทุกข์ใจไม่สบายใจหาทางออกอะไรคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนได้มิตรสหายได้นะคะเขาคนนั้นเนี่ยก็จะช่วยคุณพยายามให้ทางออกคุณให้คำปรึกษาคุณส่วนใหญ่จะให้เป็นคำปรึกษาซะมากกว่าเรื่องเงินทองนะหรือบางทีถ้าคุณตกงานอยู่อยากจะได้งานเขาก็อาจจะช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์หรือบอกข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่เรื่องสุขภาพเนี่ยก็อย่างที่เตือนไปแล้วในข้างต้นอันนี้คือสิ่งที่ไพ่แนะนำเฉยๆเนาะเออแล้วก็นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะต้องไม่โลภมากเกินไปเนาะในช่วงนี้ก็หางานค่อนข้างยากถ้าได้งานอะไรทำก็ทำไปก่อนก็จะดีนะคะไม่งั้นก็อาจจะแย่เนาะตอนนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการดูดวงชะตานะคะโดยรวมของเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับใครที่ดูแล้วเป็นยังไงสำหรับใครที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปเดือนก่อนเดือนนั้นเดือนนี้เนี่ยแม่แม่แม่ยังไงก็เออบอกกันด้วยนะคะฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนกแก้วในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถทักหานกแก้วได้ที่เพจได้เลยเด้อนะคะเราก็ใส่รายละเอียดไว้ข้างล่างใต้คลิปนะวันนี้นกแก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครอยากดูดวงความรักก็ดูที่คลิปต่อไปได้เลยนะคะบ๊ายบาย